สรุปเนื้อเรื่อง Mister Meat อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Mister Meat ก็คือลุงขายเนื้อ เราไปดูกันครับว่าเนื้อเรื่องของ Mister Meat ในเกมภาคแรกเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปรับฟังกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสยอง เรื่องราวของ Mister Meat เริ่มจากการลักพาตัวหญิงสาวเอมิเลียนคราวซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ เธอเป็นนักเรียนสาวธรรมดา และไม่มีศัตรู หรือประวัติไม่ดีใด ๆ แต่วันหนึ่ง เธอได้หายตัวออกจากบ้าน และไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้ หลังจากมีการสืบสวนอยู่เป็นระยะหนึ่ง หลักฐานทั้งหมดนำพาไปยังบ้านหลังเก่าที่รกร้าง ซึ่งอยู่รอบชานเมือง บ้านของชายลึกลับ ที่ผู้คนละแวกนั้นขนานนามว่า Mister Meat ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเขาเป็นคนสันโดษไม่สุงสิงกับใคร ชอบแต่อยู่ในบ้าน มีพฤติกรรมแปลกๆ มานานหลายปี Mister Meat คือใคร Mister Meat เป็นชายคนหนึ่งที่เคยมีอาชีพเป็นคนขายเนื้อ เขาเองเคยมีครอบครัวที่อบอุ่น เขามีลูกสาวชื่อว่ารีเบคก้า ซึ่งเป็นเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่ง แต่เมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันบางอย่างเกิดขึ้นทำให้รีเบคก้าถูกไวรัสลึกลับ เรียกว่าไวรัสหมูทำให้เธอติดเชื้อทำให้ร่างกายและจิตใจของเธอเปลี่ยนแปลง กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่คล้ายหมู ชื่อว่าพิก สิบสาม การสูญเสียลูกสาวในรูปแบบสยองนี้ทำให้ Mister Meat เสียสติไป เขาหมกตัวอยู่แต่ในบ้านทำการทดลองเรื่องชีวภาพ เพื่อหาทางรักษาหรือเปลี่ยนแปลงลูกสาวเขา ให้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง จากนั้นไม่นาน Mister Meat เขาได้เริ่มลักพาตัวคน โดยเฉพาะผู้หญิงเข้ามาในบ้าน เพื่อทำการทดลองปรุงยา หรือลองเทคนิคแปลกประหลาด ที่เขาเชื่อว่าจะสามารถช่วยรีเบคก้าในกระบวนการนี้เอง เขากลายเป็นฆาตกรโรคจิตที่ไร้ซึ่งความเมตตา กลายเป็น Mister Meat ในแบบที่เราเห็นในเกมความลับในบ้าน Mister Meat บ้านของ Mister Meat ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือห้องทดลองสำหรับการทดลองไวรัส และการกลายพันธุ์ บางพื้นที่มีเอกสารเกี่ยวกับการทดลองที่ทำกับคน ผู้คนที่ถูกจับมา รวมถึงเอกสารไวรัสบางชนิด ซึ่งอาจเป็นตัวต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงในลูกสาวของเขาก็ได้ นอกจากนี้ยังมีห้องแช่แข็งสำหรับเก็บศพและอุปกรณ์ชำแหละร่างกาย ที่ถือว่ายืนยันว่าเขาไม่ใช่แค่จับคนมา แต่เขาเองเปลี่ยนแปลงพวกเขาเป็นเนื้อเพื่อบริโภคหรือลองใช้รักษาลูกสาวของเขา มีทฤษฎีว่า Mister Meat เคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือทำงานในองค์กรลับเกี่ยวกับไวรัสก่อนลาออกมา ลูกสาวของเขารีเบคก้าอาจจะไม่ได้ถูกติดเชื้อโดยบังเอิญ แต่ถูกกลายเป็นหนูทดลองตั้งแต่แรก ไวรัสที่ปรากฏในเกม ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับไวรัสในเกม Evil Nun และเกม Ice Scream ทำให้เชื่อกันว่าทั้งสามเกมนี้ มันคือจักรวาลเดียวกัน เรื่องราวของ Mister Meat ยังมีอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Leö Gaming เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ